คอยสู่เจ้าละให้เต้าคืนเมื่อมาสู่คิงกะยาละว่ามาเยอะเจ้าควันเอ่ยบายสีแก้วอันแผ่วละหยดละยิ่งฟ้าสีเสินขวัญมาละมาเยอะเจ้าขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย มาเยอะเจ้าขวัญเอ่ย
ลูกหลานอาเวมาริอาจังหวัดอุบลราชธานีลูกแม่พระมารีอา น้อมนำคุณงามความดีถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในงานเทศกาลวันเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2567 ขอคุณงามความดีจงหนุนนำให้ทุกท่านที่มารับชมวันนี้จงมีแต่ความสุขเป็นตบะเป็นเดชะให้ครอบครัวของท่านและตัวท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยและร่ำรวยตลอดไปครับ นักแสดงนักดนตรีและนางรำวันนี้โรงเรียนอาเวมารีอาของเราได้นำเข้าร่วมขบวนมากกว่า100ชีวิตครับ โรงเรียนอาเวมารีอาร่วมสืบสานงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีพุทธศักราช 2567 ครับ ลูกหลานอาเวมารีอาจังหวัดอุบลราชธานีขอน้อมนำคุณงามความดีด้วยการรำถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ และความหนุนนำความดีทุกท่านที่มาเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษาในวันนี้จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ รวยสุขภาพรวยเงินรวยทองเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอให้เทวดาสุขมือใส่รางวัลที่หนึ่งในเด้อพี่น้องสาธุ โรงเรียนอาเวมารีอา ความรู้คู่คุณธรรม นักเรียนมากล้นด้วยคุณภาพ นะครับได้รับโล่รางวัลจากรัฐสภา รับรองให้เป็นองค์กรแห่งความดีประจำปีพุทธศักราช 2566 จากกรรมาธิการ ของวุฒิสภา
สองก่อนย่อยืนโนมคอมแล้วว่าเป้าเทพถวยไทยเทวาพาโยดาวิมานสวง ข้าสิสาสถิตยังเขตพวงให้บารมี แผ่ตวงลวงเข้าวนา ภา วายอธรรมองค์พระสาพยุตยาสังโฆพ่อมนอมนำมนต์พระธรรมค สูง ว่าแล้วโย ยกคุณอ้อยลำดูมาปกตัง ยังอยู่ของทิ้งข้าดีนา โนบูซาหอนอลำออปอให้น้ำกุม ขอบทองยาสีลองละไลลา ว่าแล้วโย ยุวรญาตว่าทาให้แสนงามโสภา ปวงศรัทธาว่าสมซื่อ
โรงเรียนอาเวมารีอาอุบลราชธานีขอน้อมนำคุณงามความดีนี้มามอบรอยยิ้มและความสุขให้ทุกท่านครับ
ยามผู้ข่าวข่าวว่าแค่คือจังยุงลำแพนแอนไก่ในปอนอยู่ยิงย้อนว่ายิงย้อนอรชรลีลาเปรียบจังมีมนตรามหานิยมสมสื่นเสียงเพ่งคืนประโคมคืนดาดเดินโหแซวอย่าได้มีป้องแก้วแนวสั่งว่าสิ่งหายเสียงคนใด ว่าไก่ไก่ยองยอลุ่มลองอย่าได้ไหลลืมลองสลักใจบ่ไม่บางข้าขอคุณผู้สุยางให้ส่งพรมากวงกลางสถิตสถานเทียมทาง ดังพรให้สมว่า
ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้คือกระบวนลำจากนักเรียนโรงเรียนอาเวมารีอานะครับ อาเวมารีอาเลือดฟ้าขาวลูกแม่พระมารี วันนี้ขอเสิร์ฟความสุขให้กับท่านผู้ชมที่มาในงานเทศกาลงานแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีพุทธศักราช 2567 ครับ เฮ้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  เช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 
ยอมใจเด้อบาดนี้เด้อ
และขอให้ทุกท่านนะครับท่านผู้ชมที่มาในงานวันนี้จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ปรบมือดังๆให้กับนักแสดงโรงเรียนอาเวมาริอาด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวพ่อแม่พี่น้องที่มาเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวลูกๆเดินไป ขึ้นรถนะครับรถเราจอดอยู่ที่หน้าภูทองนะครับ มือนี้นะครับนักแสดงของเราจากโรงเรียนอาเวมารีอามากกว่า100ชีวิตนะครับ